บ่มีบ่
มากินข้าวแลงกันครับ นี่นี่นี่
นี่ครับ นี่แจว
เห็ดฟางลาบเห็ดฟาง
ตับเองแจว
แม่
ยายสีดาทำแบบแซ่บกับลุงอากินข้าวโซโซ
หนูอ่ะหนูหลาคืออะไร
นม นมเบิ้งกินข้าว
หนูหลาเด็กไทยเลย
นม
แม่หนูขาดหนูหลา
เด็กชายวิรัตเนาะ
แม่
ลุง
แม่หนูหลาคือเด็กไทยอะไร
บ่ได้ซื้อเด็กชายนาย นายวิรัต
คุณครูเวลา
นายวิรัตอะไร
เด็กชายวิรัตเนาะ
ฉีโพนทอง
ฮะ นาย
นายอะไรลุงอากซื้ออะไร
นายวิรัตเลย
ครับผม
นาย
คุณครูอาก
แม่นายวิรัตผีอะไร
ไม่รู้
สีโพนทอง
ถามลุงอากแสบบ่เบิ่งลุงอากโซ่โซ่โซ่เฮียเท้าเฮ็ดแสบแห้งลาเวทเฟือง
ครับ
โซ่การกิน อย่างอร่อยพร้อมไปไต่จิหลีด
นี่แจว
กระผีที่มันกินนิ้วมือ
อันนี้น้ำพริกหนุ่ม แจ่วพริกพริกอ่อนแบบแซ่บ เผ็ด
ผมกินไอ้ลูก
ด้วยพริกหน่อยๆกับเผ็ด
กูได้แต่หายมาเนี่ย
น้องหนุ่มโชว์กินลูกชิ้นใหญ่ชิ ป้าหน่อยซื้อมาฝาก
แม่
กินเด้อลูกหลานกิน
แม่เราตั้ม
ป้าหน่อยซื้อ
แม่ตั้มน้ำจิ้มแม่เอาไหนน้ำจิ้ม
อืมจำอยู่บ่
จิ้ม
บ่เผ็ดบ่
ตั้มนิดหน่อย
นิดหน่อย
โอ้ยกินไงแฮะ
เอา โอ้โห ใหญ่กว่าปากหนุ่มอีก อ่า กินเบิ้งโอ้ โอ้
ไอ้ลุงถามมื้อนั้นป้าน้อยเลยจัดให้เลย เอากินเป็ดให้
นม นม มากินข้าวแรงครับ มากินข้าวแรงครับ ลูกชิ้นใหญ่ เอาอีก ว้ากินข้าวกันครับบ๊ายบายกัน หนุ่มกินข้าวกันครับบ๊ายบาย
แม่รู้รู้
ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับก่อน
อืมอืม
หนุ่มกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
กูของเลย